眠らせませんよ。まだまだたくさん話したいことがあるんです。お布団が恋しくなってきましたね。
静かにしてくださいね。皆さん眠っているようですから。いい子は寝る時間ですよ。
คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ
クリスのパンツばかりスティールせず、私のも。いや、なんでもない。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม KonoSuba Fantastic Day กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกม KonoSuba เนี่ยมีอัปเดตกิจกรรมมาใหม่ครับ แน่นอนว่าไม่ได้มาเฉพาะกิจกรรมเท่านั้นนะครับ ยังมีตัวละครใหม่อัปเดตมาพร้อมกันถึง สี่ ตัวละคร ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาหน่อยละกัน พร้อมทั้งวิเคราะห์ตัวละครจากตู้กาชาที่อัปเดตมารอบนี้นะครับว่าน่าเปิดมากน้อยขนาดไหนนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึงอีเวนต์ก่อนแล้วกันนะ
眠れないのが日誌のようだ。
God blessing on this wonderful work of art นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับจะเป็นอีเวนต์ปาร์ตี้ชุดนอนนะครับ โดยถ้าเราเคลียร์ boss ครบ สาม รอบได้นะครับ เราจะได้รับ darkness ชุดนอน สาม ดาวแบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับถ้าของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ ถือว่าเป็นอีเวนต์ลำดับที่ สาม นะครับ ตั้งแต่เกมเปิดมานะ เพราะฉะนั้นของรางวัลที่ให้แลกนะครับ มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รวมไปถึงความเก่งของ boss นะครับ ต้องบอกว่าไม่ยากจนเกินไปนะ แต่ว่าสิ่งที่ยากของ boss ตัวนี้นะครับ ก็คือเลือดมันเยอะเพื่อนๆ เราก็ต้องอัพของระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถ one shot boss ระดับ hard ได้นะสำหรับ boss รอบนี้นะครับ ก็จะเป็น Queen Golem ตัวนี้นะครับ ตัวที่ใช้ลง boss เนี่ยต้องบอกว่าใช้น้อยกว่า boss อีเวนท์ที่ผ่านๆมานะ เพราะว่ามันจะเหลือเพียงแค่ สิบ ตัว สิบห้า ตัว แล้วก็ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นครับ ก็สำหรับเป้าหมายของเพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับ หลายคนเนี่ยต้องการทำ one shot ให้ได้นะครับ ส่วนระดับ Expert นะครับ ก็ผู้เล่นส่วนมากนะครับ เป้าหมายที่ aim ไว้เนี่ยก็จะประมาณ สอง รอบนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ อาจจะ สามถึงสี่ รอบนะครับ ก็โอเคนะ ไม่น่าเกลียด ต่อมาครับเรามาดูของที่ใช้แลกเปลี่ยนจากกิจกรรมในรอบนี้นะครับสำหรับรอบนี้มีของ limited อาวุธอยู่นะครับก็จะเป็นนี่ครับคาถา scepter ธาตุหินนะครับส่วนของอื่นๆในตู้นะครับที่ไม่ว่าจะยังไงควรจะแลกให้ได้นะก็จะมี skill potion นะครับทั้งขวดใหญ่ขวดกลางนะครับแลกให้หมดเลยส่วนวัตถุดิบ craft ของลุงนะครับถ้าเกิดใครที่ฟาร์มเยอะหน่อยนะครับแล้วก็เหลือเนี่ยมาแลกทิ้งไว้ก็ดีนะแล้วก็เลื่อนลงมาครับนี่ครับจะมีถ้วยลุงนะครับสำหรับถ้วยลุงนะครับก็ควรแลกเก็บไว้นะโดยเฉพาะผู้เล่นที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับถ้วยลุงนี่สำคัญมากๆเลยนะช่วงต้นเนี่ยจะต้องปั้นตัวละครเยอะนะครับน่าจะไม่พอใช้กันนะแล้วก็หินอัปเกรดทองแดงนะครับ Minor Upgrade Stone อันนี้ก็ควรจะแลกทิ้งไว้ให้ครบนะครับหลังๆนี่ใช้เยอะมากๆเพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่พอใช้กันนะครับระยะยาวส่วนถ้วยทองกับถ้วยเงินเนี่ยก็แลกตามสมควรนะครับ ตามที่เราใช้อัปเกรดนะรวมไปถึงคัมภีร์สีลุงอันนี้ด้วยครับ แล้วก็เงินอีริสนะครับอันนี้ก็ควรแลกไว้นะสำหรับคนที่การเงินยังไม่คล่องนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ฟาร์มเยอะแล้วเนี่ยเงินอาจจะไม่ต้องแลกก็ได้นะตรงนี้และสุดท้ายครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องมาแลกเป็นลำดับแรกๆเลยก็คือนี่ครับ Eris Medal กับ Acis Medal นะครับทั้งสองเหรียญนี้นะครับสามช่องตรงนี้เนี่ยแลกให้ครบทุกอันด้วยนะเพราะมันเป็นไอเทมที่ไว้แลกแปลนอาวุธสีลุงนะครับที่โหดสุดในเกมใน patch ปัจจุบันเลยนะโอเคครับก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตู้กาชากันต่อเลยครับ ก็สำหรับตู้กาชาที่อัปเดตมารอบนี้นะครับ Super Fun Pajama Party Recruit สำหรับตู้กาชารอบนี้เนี่ยจะอยู่ทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด วันนะครับซึ่งตัวละครที่อัปเดตมารอบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกันนะจะมี megumin นะครับวิสนะครับและสุดท้าย สาม ดาวนะครับก็จะเป็น yunyun ครับก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูความสามารถของแต่ละตัวกันเลยนะสำหรับ megumin หน้าตู้ตัวนี้นะครับก็ถ้าพูดถึงความสามารถของ megumin นะแล้วก็ประโยชน์ที่เราใช้จาก megumin จริงๆนะครับที่ทุกคนใช้กันเนี่ยส่วนมากนะครับถ้าใน arena เนี่ยจะเรียก megumin นะครับมาเคลียร์ wave หนึ่ง wave สองแล้วก็รีบ ulti ที่ wave สามเพื่อให้ตัวละครอื่นเนี่ยรีบกระโดดมาสร้าง damage ต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบ megumin ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ megumin สีแดงตัวเริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่าทั้งสองตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ไม่ต่างกันนะเพราะฉะนั้น megumin ชุดนอนนะครับพูดตรงๆไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่ครับคือถ้าเราเปิดได้มีใช้เราก็จะดีนะครับสำหรับเวลาสู้กับ arena มืดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็สามารถใช้ megumin ตัวอื่นนะครับมาทำหน้าที่แทนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยิ่งก่อนหน้านี้นะครับในตู้ว่ายน้ำเนี่ยเรามี megumin ธาตุมืดตู้ว่ายน้ำไปแล้วด้วยนะครับซึ่งบางคนก็ skill level เนี่ยผมว่าน่าจะสูงกันหมดแล้วล่ะก็สามารถเอามาใช้แทน megumin ร่างมืดตัวนี้ได้เหมือนกันครับโอเคครับ megumin จบไปนะครับต่อมามาที่วิสนะครับสำหรับวิสสวิตดรีมตัวนี้นะครับเซต skill ของวิสเนี่ยยังถือว่าเป็นวิสในยุคแรกนะครับเพราะว่าถ้าโจมตีปกตินะครับเขายังไม่มีท่าติดมาด้วยเพื่อนๆเหมือนกับวิสตู้ว่ายน้ำที่ผ่านมานะครับทำให้ตัวละครวิสตัวนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะครับมันก็จะใกล้เคียงกับวิสธาตุน้ำเลยครับแต่ว่าเปลี่ยนจากธาตุน้ำเนี่ยเป็นธาตุมืดแทนนะครับสำหรับปัจจุบันนะครับตัวละครเวทธาตุมืดสี่ดาวเนี่ยมีแค่ arue เท่านั้นนะถ้าไม่รวม ทั้ง megumin แล้วก็วิชนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เล่นทีมเวทเป็นหลักนะครับ อยากจะได้ตัวละครไปเสริมทีมเวทนะครับสำหรับวิชตัวนี้นะครับก็ถือว่าสามารถทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันนะ ถ้าได้วิชตัวนี้มาครับก็สามารถเอาไปลงทีมเวทมืดได้เลยนะครับท่าแรกของวิชนะครับ Chaos Flare นะครับท่านี้เนี่ยจะโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายอย่างรุนแรงนะครับ cooldown อยู่ที่ สิบเก้า วินะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อมาท่าที่ สอง ครับ Dark Bomb Plus นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูเป็นหมู่นะครับ พร้อมกับ boost พลังเวทของตัวเธอเองระดับกลางหรือว่า สอง ขีดได้นะครับ อยู่นานถึง สิบสอง วิได้ด้วยนะ ก็สำหรับท่านี้นะครับก็ถือว่าสามารถเอามาเร่ง damage ของตัวเธอเองได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ข้อเสียของท่านี้เนี่ยก็คือเร่งได้แค่ตัวเธอเองคนเดียวนะ คนอื่นเนี่ยไม่ได้ด้วยครับ แล้วก็ท่าโจมตีพื้นฐานนะครับจะเป็นท่า Drain นะครับ โจมตีศัตรูแบบไร้ธาตุนะครับ เป็นเวทมนต์ แล้วก็ดูดมาฟื้นฟูพลังชีวิตได้เล็กน้อยนะครับ ส่วนเอกลักษณ์นะครับก็จะเป็น support ธาตุมืดนะครับ แรงขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ และตัวสุดท้ายของกาชารอบนี้ครับก็คือ yunyun ชุดนอนนะครับ ถ้าเกิดให้พูดตรงๆนะครับ จากในตู้ สาม ตัวนี้เนี่ย ผมอยากจะได้น้อง yunyun มากที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเซต skill ของ yunyun ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับท่าแรกนะครับ Dark Bullet นะครับ จะโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ พร้อมกับ buff พลังโจมตีเวทให้กับสมาชิกทุกคนเล็กน้อยนะครับ เป็นระยะเวลานานถึง สิบ วิด้วยครับสำหรับเซต skill แบบนี้นะครับที่สามารถ boost พลังของเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเนี่ยเหมาะแก่การเอามาเป็นตัวทีมหลักทีมเวทมากๆนะครับ skill ที่สองนะครับ Dark Bomb นะครับจะโจมตีศัตรูเป็นหมู่นะครับด้วยเวทความมืดนะและ skill ปกติครับ Shadow Shot นะครับของ yunyun เนี่ยทั้ง สาม ท่านะครับเป็นท่าโจมตีด้วยเวทความมืดหมดเลยนะแตกต่างจากวิทกับ megumin นะครับมันจะมีท่าโจมตีแบบไร้ธาตุติดมาให้ด้วยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับ Dark Attack Boost อี เอ็กซ์ ครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีธาตุมืดได้ หกเปอร์เซ็นต์ครับ ก็หลังจากที่ดูความสามารถแล้วนะครับ ตู้นี้เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวละครมันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยนะ แต่ที่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเปิดนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ย สาเหตุก็เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตัวละครในตู้นี้มันไม่ใช่ตัวละคร limited เพื่อนๆ และเกมนี้นะครับ ถ้าตัวละครที่มันไม่ใช่ limited เนี่ย หลังจากที่มันอัปเดตเข้าเกมมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ มาที่ rate pick up นะครับ มาดูที่ Premium Recruit ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตู้ธรรมดานะ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ นี่ megumin ชุดนอนนะครับกับวิทสวิตดีมนะครับ มันก็ถูกอัปเดตลงมาอยู่ในตู้ธรรมดาแล้วเหมือนกันนะ เพียงแค่ไม่เพิ่ม rate pick up เท่านั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู เอ่อ การันตีหน่อยนะครับ การันตีสี่ดาวนะ ตู้การันตีสี่ดาวตอนนี้นะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ นี่ครับ megumin กับวิชชุดนอนนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยก็อยู่ในตั๋วการันตีสี่ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวละครในตู้นี้นะครับ มันไม่ใช่ตัวละคร meta นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตัวละครไม่ใช่ตัวละคร limited หลังจากนี้เนี่ยเรามีโอกาสเปิดเจอพวกเขาเรื่อยๆนะ และยิ่งในอีเวนต์นี้นะครับสำหรับคนที่มีตัวละครธาตุมืดอย่างเมลิซ่าหรือว่า arue อยู่แล้วนะครับ ยิ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดตู้นี้เลยนะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่ทีมขาดตัวละครสายความมืดจริงๆนะครับ จากที่ผมไปดู line up ของเซิร์ฟญี่ปุ่นมานะครับ การอัปเดต patch เนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีตู้ pick up ธาตุความมืดนะครับ เข้ามาหลังจากนี้ประมาณ สี่ห้า วันนะ ผมรู้สึกว่าตู้ความมืดเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะมาพร้อมกับ Battle Arena อาทิตย์ต่อไปนะครับ อาทิตย์หน้านะ แล้วก็ Battle Arena เนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเป็นตัวละครแพ้ธาตุความมืดนะ มันก็จะลงล็อกพอดีเลยนะทำให้คนเนี่ยอยากจะเปิดนะครับ เอาตัวไปลงได้ทั้ง arena แล้วก็ลงได้ทั้งอีเวนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันยังไม่หมดเวลานะ แล้วถ้าเกิด pick up ธาตุมืดมาจริงเนี่ยตัวละครสี่ดาวปัจจุบันนะครับมีตัวอะไรที่มันจะ pick up บ้างนะครับ มันก็จะมี line up ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น megumin ชุดนอนนะครับธาตุความมืดตัวนี้นะ แล้วก็ตัวที่สองครับจะเป็นวิชชุดนอนนะครับ ตัวที่สามครับจะเป็น arue นะครับ และตัวสุดท้ายครับที่เด็ดที่สุดนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับเมลิซ่า Treasure Hunter นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่อยากจะได้ตัวละครธาตุความมืดจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆรอดูไปก่อนนะ ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีตู้ pick up ธาตุมืดมาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามีตู้ pick up ธาตุมืดมา เราค่อยทุ่มเพชรไปเปิดตู้นั้นจะดีกว่านะ เพราะว่าเราจะมีโอกาสได้ทั้งเมลิซ่านะครับ arue วิชแล้วก็ megumin สี่ ตัวนี้เลยนะ
シエロの今日のトレーニングメニューは体に響くものがあったぞ。
แน่นอนครับสำหรับผมตอนนี้นะครับผมก็ไม่เปิดนะครับตู้ชุดนอนตู้นี้นะผมจะไปรอเปิดตู้ความมืดนะครับซึ่งผมก็หวังว่ามันจะมาเหมือนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะก็ถ้ามาเนี่ยผมทุ่มแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ ไอ ดี ผมนะครับที่ขาดเนี่ยก็ขาดเมลิซ่าความมืดนี่แหละครับก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอเปิดตู้กาชา Once Daily แล้วก็แยกกับเพื่อนๆตรงนี้เลยกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป
ようこそ冒険者ギルドへ。回復も支援もアークプリーストであるこの私に任せてちょうだい。